ติดทีมชาติเทควันโด เอาอะไรมาบ้าง ไปดู สิ่งแรกที่คุณต้องเอามา คือหัวใจที่เข้มแข็ง มุ่งมั่น อดทน และคุณจะผ่านมันไปได้ เอาร่างกายที่แข็งแกร่งออกมาจากตัวคุณ อุปกรณ์ในการฝึกซ้อมเอามาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็น head guard เกราะ หลังเท้าไฟฟ้า แดโด และ เค พี เอ็น พี อุปกรณ์จำเป็นที่สุดก็คือ ฟันยาง เอามาด้วย ห้ามลืมเด็ดขาด หนาไม่ต่ำกว่า สามมิล สนับเข่าหยิบมาด้วย ที่นี่ห้ามลืมใช้ทุกวัน ที่นี่มีเตียง ไม่มีหมอน ผ้าห่ม ผ้าปูเตียง กรุณาเอามาด้วย